มักหลายขยะ ไหน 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 เอา เอา ทำอะไร วนวนเวียนเวียนอยู่ตรงถังขยะเนี่ยลูก มักหลายถังขยะ เอา เอา ทิ้งขยะเหรอลูก เอา ทิ้งขยะ สนุกไหม ทำไม จะหายังเล่นลูก Pepper Pepper อยู่ไหน Look at the Pepper. That's the Pepper. The Pepper. หาดิ ดูหมาข้างบ้าน แอบดูหมา Pepper นานเฮ้ย ขยะลูกขยะ อึโออะโอโอระวังนะ มานี่ มานี่ลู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 มานี่ มานี่ โอ้โห คันมือมากเลย อยากจับขยะ นั่น Coming มาเร็ว Coming ไม่อยากเข้ามาเลยอยากเล่นข้างนอกอะลูก มาค่ะมา Coming Coming มาเลยมาจ้ะจ้ะเอ๋โอ้ตดนั่งตด โอ้ดังเบงคัก โอ้ Bist du gekackt? โอ้โอ้โหเบง โอ้โห ทำอะไรลูก เอ้ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา หาอะไรลูกไอ้ยาเออฮะมาแล้ว เอ้ย เบง โอ้โห เบง เบงขี้เหรอ เอามือจับไว้ข้างมานี่ ไหนไหน มันเปื้อนลูก ไหน มาแล้วมา มาแล้ว เข้ามา Coming มาแล้ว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 มาแล้วมามา <laughs> เอาระวังนะลูกนะ ปิดประตู มามาปิดประตู ปิดประตู เย่มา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  เข้ามาแล้ว อ่า <laughs> มันจะแอบ ปิดประตูปิดปิดอ๋อปิดปิดปิดสู้เย้ ซุปเปอร์ ยายซุปเปอร์ ไอ้ไหนตรงนั้นน่ะมันจะหนีบมือตรงนั้นน่ะนะ ไอ้ยา ยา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  เอาหนีบหนีบหนีบมือหนีบมือ โอ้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  อะไรนั่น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 น่ะ ทำอะไรจ๊ะ อืม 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 กี่จุนใจ <laughs> ขึ้นมา เอาขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบ ยะไอ้จ้า จ้าขึ้นไหวไหมไอ้ยะ โอ้ โอ้มามามัมนมไหมวะมามามิวมาหามามามิวมา มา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  เอาแม่ช่วย เอ้จ้าแม่ช่วย เย้ เก่งจังเลย อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอ้ยเอ้ยเอ้ย อาจารย์อาจารย์ ต้น ถนนนี้เต็มไปด้วยหินเลยลูก ล้มนี่เข่าแตกทันที มาเดินเล่นค่ะ มาดู ดูทุ่ง ดูโรงเรียน อ๋อจำได้แล้ว โรงเรียนกับสนามเด็กเล่นอยู่ข้างหลัง เราเคยมาแล้ว แวะอีกแล้ว แวะอีกแล้ว อ๋อ นั่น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 ทำอะไรอ่ะลูก ทำอะไร โอ้ ไม่อยากเดินเหรอลูก ชัด Ich denke he don't want to walk <laughs> ไม่อยากเดินนะคิดว่านะ แต่ <laughs> ทำ
Na komm.
ไม่อยากเดินนะคิดว่านะ ชัด he don't want to walk
Ja, nimm ihn mal in die Hand und komm mit ihm rüber.
ค่ะ เอาแม่จูง จะไม่อยากเดิน ไม่อยากเดินดูสิ ดูสิ ไม่อยากเดิน
Ansonsten wird er wieder eingepackt. Ich meine, hey ho.
อู้
Was? Hundekacke?
อย่า
Oh.
ขี่หมา อ๋อ ไม่อยากเดิน
So einfach geht das.
<laughs> วันนี้ขี้เกียจเลยนะลูก ถึงสนามเด็กเล่นแล้วค่ะ เสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า นั่นน่ะพอมัน เธอลูกอะถ่ายรูปลูก ไปจ้า ไม่อยากกลับเหรอลูก ไม่อยากกลับ ได้แผลแล้วลูก ได้แผล มาสนามเด็กเล่นทีนึงก็ได้แผลทีนึงเนอะ ไม่อยากกลับ บังลูกคอยไม่อยากกลับ เห็นไหม
Oh oh.
เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นแผลนี่
Oh oh.
เข่าก็เป็นแผลนี่เห็นไหม
Protest, hä?
โอ้ เข่าเป็นลาย ไม่อยากกลับ bye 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 Spielplatz ไปแล้วลูก
Okay.
กลับบ้าน ฟิลิกกลับบ้าน
Abenteuerspielplatz, ne?
ฟิลิกกลับบ้าน
Mhm.
bye bye กลับบ้านแล้วจ้า จุดจุบ จ๊ะเอ๋